สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Modern Warship ในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะนำเจ้าเรือ Admiral Nakhimov เรือลาดตระเวนหนักอาวุธปล่อยนำวิถีพลังงานนิวเคลียร์ของกองทัพเรือ russia ซึ่งในเกม Modern Warship นี้เป็นเรือของสายฟรีนะครับ สามารถซื้อมาจับจองได้ด้วยดอลลาร์ ราคาผมยังไม่แน่ใจ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 15M ได้ เป็นเรือฟรีที่บอกได้เลยว่าทุกคนเนี่ยที่เป็นผู้เล่น Modern Warship เนี่ยคงจะต้องผ่านมันมาบ้างอยู่แล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเรือลาดตระเวนลำแรกๆของใครหลายๆคนเลย และถามว่าทำไมผมถึงหยิบลำนี้มาเล่นในคลิปวิดีโอนี้ เจ้าเรือลำนี้ได้รับ buff มาใหม่นะครับ ปกติแล้ว missile ของมันเนี่ยมันจะมี 2 ระบบ 1 ช่องกับ 1 ระบบ 1 ช่อง แต่ณตอนนี้มันได้ถูก buff มาใหม่ ให้มันมี missile 2 ระบบ 2 ช่องนั่นเอง หรือให้สรุปง่ายๆก็คือ มันได้ขีปนาวุธเพิ่มมาอีกหนึ่งระบบนั่นเองครับทำให้เจ้าเรือลำนี้มีความน่าสนใจขึ้นมาไม่น้อยเลย มันเองก็เป็นเรือของสายฟรี กระแสมาแรงพอๆกับซุมวอลผมเลยสนใจมันครับ เลยจะหยิบเจ้าเรือลำนี้เนี่ยเอามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันครับ แต่ก่อนที่เราจะนำเจ้าเรือลำนี้ไปเล่น เดี๋ยวเรามาฟังประวัติคร่าวๆของเรือชั้นคีรอฟกันดีกว่า เรือลาดตระเวนชั้นคีรอฟเป็นเรือลาดตระเวนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังคงประจำการอยู่ณปัจจุบัน มีขนาดมากถึง 25,000 ตัน จุดเริ่มต้นของมันนั้นมาจากโครงการ 1144 ออรัน โครงการสร้างเรือของสหภาพโซเวียต โดยที่เน้นไปในทางของเรือที่จะสามารถต่อกรกับเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำ ในปี 1974 เรือชั้นคีรอฟลำแรกได้ถูกสร้างขึ้นที่อู่ต่อเรือบอติสกี้เมืองเลนินกราด และเรือคีรอฟลำแรกได้ถูกปล่อยลงน้ำในช่วงเดือนธันวาคมปี 1977 และต่อมาได้รับเข้าประจำการอย่างเต็มตัวในปี 1980 เรือลำที่2 ฟรุนส์ได้รับเข้าประจำการใน 4 ปีให้หลัง ต่อมาเรือคาลินินได้เข้าประจำการในปี 1988 และหลังจากนั้นการล่มสลายของสหภาพโซเวียตก็ส่งผลให้เรืออีก2ลำหลังเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วย โดยเรือลำที่ 4 นั้นเรือยูริอันเดอร์ปอฟได้ถูกสร้างขึ้นในปี 1986 และปล่อยลงน้ำครั้งแรกในปี 1988 แต่มันก็ยังคงไม่ได้รับเข้าประจำการเป็นเวลามากกว่า 10 ปี และเรือลำที่ 5 ก็ได้ถูกยกเลิกไปในปี 1990 หลังจากที่สหภาพโซเวียตได้ล่มสลายไป กองทัพเรือ russia ได้ทำการเปลี่ยนชื่อเรือทั้ง 4 ลำในปี 1992 โดยมีรายละเอียดดังนี้ เรือลำที่ 1 คีลอฟ ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Admiral Ushakov เรือลำที่ 2 ฟรุนส์ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Admiral Razov เรือลำที่ 3 คารินิน ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Admiral Nakhimov และเรือลำที่ 4 ยูริอันเดอร์ปอฟ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นปิยอกวิลิคี หรือตามที่พวกเราได้รู้จักกันในนามปีเตอร์มหาราชนั่นเองครับ ส่วนคุณลักษณะของตัวเรือ ผมขออนุญาตอ้างอิงข้อมูลจากเว็บวิกิพีเดียนะครับ เรือในชั้นคีลอฟมีระวางขับน้ำมาตรฐานอยู่ที่ 24,300 ตัน และมีระวางขับน้ำแบบโหลดเต็มที่ 28,000 ตัน ความยาวตัวเรือ 252 เมตร กินน้ำลึก 9.1 เมตร และด้านท้ายเรือ ได้ใช้เป็นที่จอดสำหรับเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งจะสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์ประเภท KA-27 KA-29 และ KA-31 ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับประวัติโดยคร่าวๆของเจ้าเรือชั้นคีลอฟ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ เรือ2ลำแรกก็คือ Admiral Ushakov หรือว่าคีลอฟเนี่ย กับเรือฟรุนส์หรือว่าในชื่อ Admiral Razov ได้ถูกนำไปแยกส่วนแล้วนะครับในปี 2021 พยอกวิลิคียังคงประจำการอยู่ณปัจจุบัน และ Admiral Nakhimov ได้ถูกนำไปปรับปรุงนะครับตั้งแต่ช่วงปี 2015 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าณตอนนี้ เจ้าเรือ nakhimov เนี่ยที่มีข่าวว่าจะกลับมาประจำการในช่วงปี 2024 เนี่ย เขาได้กลับมาประจำการหรือยังนะครับ อันนี้ไม่รู้เนาะอันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆที่ผมก็ไปเสพมาเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าในเกมเนี่ยมันน่าจะเก่งขึ้นพอสมควรครับสำหรับการ buff missile เพิ่มมาอีกหนึ่งระบบ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยเขามีระบบต่อต้านเรือดำน้ำที่เป็นตอร์ปิโดด้วยนะ แต่ว่า nakhimov ไม่มีนะครับ แล้วก็ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มี S-300F อันนี้ก็ถูกสงวนสิทธิ์อยู่ในเรือ RF Task Kirov ในเกมด้วยนะครับ มีให้ใช้ลำเดียวเนาะปีเตอร์มหาราชก็ไม่มีนะครับสำหรับ S-300 แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับขีปนาวุธหลักที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็น P-700 แกรนิตทุกอันเลยนะครับ ย้ำว่าทุกลำเลยนะ แต่ว่าในเกมเนี่ยเราคงไม่ใช้ P700 กันอยู่แล้วครับ แม่งกาก <coughs> ขออนุญาตใช้ของ russia ที่เป็นของประเภทอื่นแล้วกันเนาะ เปิดมาด่านแรกก็ด่านอาร์กติกแบบใหม่เลยครับ โอ้โหแล้วฝั่งนู้นมีตำนานครับผมเฟชเชอร์ แล้วก็เกมนี้เนี่ยมี เรือ bot กันอย่างละ ลำนะครับฝั่งละลำเนาะ เท่ากับว่าจะมีผู้เล่นทั้งหมดในห้องนี้8คนนะครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ เรือ cruiser ที่มีด่านฟ้าเรือสูงๆหรือว่าหอบังคับการสูงๆแบบนี้ จะมีมุมเล่นที่ แอบได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าภูเขาน้ำแข็งมันแอบเตี้ยนะ เราก็ต้องหามุมครับ ตรงนู้นก็อาร์เซนอลครับเรือ bot ครับผม ช่างหัวมันครับยิงไปเถอะ เรือ bot โอ้ตำนานเขาอยู่ฝั่งขวานู่นครับ แล้วดูจากในเรดาร์นี่คือเจ้าเฟชเชอร์เนี่ยเขาฉีกมาฝั่งขวาของเราเลยนะ แทบจะสุด map เลยครับ ดูจากในเรดาร์นะ ผมก็จะไม่เดินหน้าขึ้นไปเยอะนะครับผมจะอยู่ประมาณตรงนี้แหละ เพื่อที่จะหามุมเล่นนะ เอาแล้วเรือฟริเกตเราแตกน่าจะเป็นเรือ bot ครับ อันนั้นก็เรือ bot ครับยิงไปก่อน เลือดน้อยด้วยไม่ได้อัพมา เรือ bot มันจะไม่ได้อัพเกรดอะไรเลยนะครับ ด้านหน้าเรามี2ลำอยู่ใกล้ๆครับ ผมออกไปหามุมเล่นอยู่ เรือดำน้ำหนึ่ง โอ้นี่แหละเอ้ย เดี๋ยวมีมาอีกลำหนึ่งซุมวอล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถอยทันอยู่ครับ ตายไหมเรียบร้อยดิ จัดไป4ลูกแล้วเรียบร้อยครับเราเก็บมาได้1คิวครับ วอลเฟชเชอร์เขาอยู่มุมนู้นเลย อันตรายอันตราย ฉายาตำนานด้วยครับ นู่นไง เฟชเชอร์เอ้าเบรกเรือพอดีแม่ง ค่อยๆยิงครับค่อยๆยิงใจเย็น มันสวนผมทีแม่งเกือบครึ่งหลอด ไอ้เชี่ยปืนมึงใส่ปืนอะไรมาวะแรงชิบหาย เขาอยู่ตรงนู้นนี่คนเล่นเป็นจัดอะ เอาแล้วเพื่อนเราโอ้ยเพื่อนเราหายไป2ลำแล้วครับคุณผู้ชม ชิบหายแล้ว ตอนนี้สถานการณ์เราเสียเปรียบนะครับ2-3ครับ เรือดำน้ำ ทับร้อยเว้ยเอาไปกินเอา flare อ่ะปล่อยไปชุดหนึ่ง94,000เฮ้ย90,000 90,000เท่าไหร่วะ <laughs> เชี่ยเอ้ยผมก็พยายามหามุมครับด้านขวาก็มีเฟชเชอร์กดอยู่ ซุมวอลผมน่าจะบวกเขาได้อยู่ว่าผมมีเครื่องยิง4ระบบนะ ใส่ RBU มา เขาถอยว่ะ ผมกดไอ้นี่ไปก่อนนะครับลด damage จาก missile โอ้โหเฟชเชอร์ยิงผม มา วัดกันหน่อยซุมวอล เครื่องยิงเราเยอะนะเว้ยนาย ได้อยู่ครับได้อุ้ยเจ็บว่ะ แต่ผมว่าผมได้อยู่ขออีกเม็ดนึงอีกชุดนึง อายเรียบร้อย เราเก็บ2แล้วครับเรือดำน้ำไม่เชี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเอา RBU 2005 มาครับ ไม่ต้องไปหวั่นแต่ที่ผมหวั่นเลยคือด้านขวามีเฟชเชอร์นี่แหละ สถานการณ์ตอนนี้ กลับมาเท่าเทียมกันนะครับที่2ลำต่อ2ลำตอนนิวเคลียร์ สวยเพื่อน ช่วยกันรีด damage หน่อย อุ้ยเดี๋ยวนะดูใน minimap นี่คือ เฟชเชอร์กำลังล่อเพื่อนเราอยู่ครับ ชิบหายแล้วเพื่อนถอยไหม หามุมหลบก่อนไหมสู้เฟชเชอร์ลำบากนะเว้ยมันปืน3นะมึงเรียบร้อย ผมน่าจะปิดเรือดำน้ำได้ครับ โอเค ชิบหายเหลือเฟชเชอร์ไอ้สัตว์ อ้ายทำไมต้องเป็นมึงวะ ทำไมต้องเป็นนาย แล้วเลือดผมจะหมดผมกดฮิวสู้ครับกดไอ้นี่ด้วยลด damage ไป ยังไง เมมโคตรเมมช็อตเนี้ย จะตาย มันจะตาย โอ้ยนิดเดียวคุณผู้ชมครับ ปัญหาคือมันเป็นเฟชเชอร์ไงถ้าจังหวะที่เฟชเชอร์เขาเข้ามาหาผมอะแล้วเลือดผมเต็มหลอดอะผมว่าผมเอาชนะได้ แต่เมื่อกี้เลือดผมเหลือแค่ครึ่งหลอดครับกดฮิวสู้ไปก็ขนาดฮิวทองนะ อุตวิดนิดเดียวครับเฟชเชอร์ก็เกือบไม่รอดเหมือนกัน เก็บไป3ลำครับเกมนี้ damage ทะลุ2ล้านครับ ตึงจัดเลย โอลาเวล56ครับเฟชเชอร์ฝั่งนู้น สุดจริงว่ะ โอ้โห อีกนิดเดียวผมก็ชนะเขาได้แล้วอะ จังหวะเขาดีกว่าครับเลือดผมไม่เต็มด้วยแต่เขามาเลือดเต็มนะ ถ้าเกิดว่าผมเลือดเต็มเหมือนกันแล้วกดฮิวสู้แบบเมื่อกี้เนี่ยผมว่าผมเอาชนะเขาได้ครับ ไม่เป็นไร ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่ฟอร์มดีเลยครับสำหรับ nakhimov มาต่อกันในด่านมหาภัยมหึมานะครับ อุ้ยฝั่งนู้นมีเบลโกลอส ไม่เป็นไรผมไม่กลัว แมสซาชูเซตส์ซุมวอลศรีวิจายะ แล้วก็อุ้ยเรือกาชาครับ อะไรอะ วิทเทริโอ เวเนโต อ่านถูกปะวะ ไอเวเนโตอ่ะอ่านออกแต่ไอวิทอริโอนี่คือต้องอ่านแบบนี้ปะวะ ไม่รู้ล่ะครับ แต่ผมเปิดมันไม่ออกครับ ค่อนข้างจะเจ็บใจอยู่ครับ เดฟไม่ยอมให้สักที เรือกาชากิจกรรมกลางเดือนเนี่ยไม่เคยได้เลย ก็ขอพูดอะไรนิดนึงแล้วกันนะครับว่าที่ผมมาทำคลิปนี้เพราะว่าอยากลอง nakhimov เฉยๆนะว่าถ้าเพิ่ม missile มาอีกระบบแล้วมันเป็นไง item ที่ใช้นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นของ russia หมดเลยนะครับยกเว้น AA นะ เนี่ยฮอก็เป็น KA 29 Helix B ครับ เป็นฮอที่เขาใช้ในการจอดอยู่ในเรือรบชั้นคีรอฟมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ตัว KA 28 KA 29 แล้วก็ KA 31 เลยนะครับ ส่วน missile เนี่ยผมไม่มีอะไรวะ ไม่มี AP 900อะนะครับ P 700ก็กากครับในเกมเนี่ย แกนิตอะก็เลยใช้ P 500เอา เป็นเรือรบพลังงานนิวเคลียร์ก็ต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์สิวะ แม้ซามาหัวโผล่เจ็บมากเลย สีวิจัยอะถอยก่อนนะ เดี๋ยวเราแมสซาชูเซตส์ที่อยู่หน้าเราเนี่ยเขาน่าจะไม่กล้าโผล่เพราะเมื่อกี้เลือดเขา low แล้ว เนี่ยเห็นไหมซ้ายมือเนี่ย เดี๋ยวเขาต้องรักษาตัวเองก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็โผล่มาเล่นสีวิจัยะก่อนโดนตอร์ปิโดนิวเคลียร์เข้าไป เอาของพี่ไปกินด้วยน้อง <laughs> เอาบิกลูกน้องเอาแล้วเป็นคิวเราด้วยครับ เลือดเหลือครึ่งหลอดเมื่อกี้ทำไมมันหาย สงสัยจะปิงแดก แต่ scoreboard เราขึ้นครับ จมไปแล้วหนึ่งลำ ด้านขวามีเบลโกรอสครับ ด้านซ้ายผมก็ระแวงอยู่เนี่ย แมซา มันคงอยู่ตรงนั้นอีกแป๊บนึงแหละ มันยังไม่กล้าออกครับ เลือดเขา low นะอย่างที่พูดไป อุ้ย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 เอ้าท้ายเรือโผล่เวเนโตใช่ไหมเนี่ย คงใช่แหละ อุ้ย ฝั่งเรามีฮีโร่ด้วยเพิ่งเห็น เรือดำน้ำมันเข้ามาแล้วว่ะ เอาเวเนโต้ท้ายโผล่เยอะเลยเจ็บด้วยนี่ ขอคิวละกัน วู้ฮู้เรียบร้อยสองลำ อุ้ยเบลโกรอดสกัดก่อนสกัดก่อน ไหนตอนนิวเคลียร์วะ นี่ไง นี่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 มีสัญลักษณ์อยู่ นี่ทำลาย เอ้าเชี่ย โอ้โห แมสซา มึงมาถูกจังหวะมาก เดี๋ยวก่อน อย่าพึ่ง โอ้โห ผมเจ็บ ผมจะรอดไหมเนี่ย ไอ้แมสซา มึงนะมึงนะ โอ้โห ออกมาโคตรได้จังหวะเลยครับ เฮ้ยด้านขวาไอ้เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวด้านขวาตอร์ปิโดนิวเคลียร์ <laughs> เอ้ยกูรอด กูไม่ตาย เอ้ยไอ้เชี่ยโคตรปาฏิหาริย์ โคตรปาฏิหาริย์เลยเอา flare ไปแล้ว เอาไปอันนึงเอาไปอีกอันนึง ช่างแม่งฮะ เอาแตกแล้วครับแมซาไปแล้วครับเพื่อเราเก็บให้สวยสวยสวยสถานการณ์ตอนนี้4-1ไอเบลโกลอดมึงตอนนี้ก็เหลือแค่เรือดำน้ำลำเดียวนะครับไม่มีอะไรแล้วล่ะ ไม่มีทางที่เขาจะพลิกเกมมาชนะเราได้อีกแล้วครับ แล้วผมรอดได้ไงเนี่ยโคตรปาฏิหาริย์เลยเมื่อกี้ กำลังสกัดตอเบลโกลอดอยู่แม่งแมซาโผล่มา surprise motherfucker เรียบร้อยครับ ผมนี่เกือบจะไม่รอดเกือบขิดนะเมื่อกี้ โชคดีที่รอดมาได้เฉยเลยครับ ก็แค่นั้นแหละ เพื่อนเราก็เก่งจัดๆเลยครับ พากันชนะได้ โอ้เราทำ damage ไปเยอะอยู่นี่ตั้ง 1.7 ล้านแน่ จมเรือไป2ลำนะครับ ลำสุดท้ายไม่อยากนับเลยอะเวเนโต้เลือดมันเหลือน้อยเฉยๆแหละ คุณผู้ชมรู้ป่ะ การที่ผมเอา nakhimov เนี่ย เอามาเล่นเนี่ยผมบอกเลยนะลำบากมาก คือกว่าจะได้3เกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมอัดไปเป็น10 เกมครับ คัดมาได้แค่3เกมเท่านั้นเกมอื่นนี่ผมบอกเลยนะแตกยับยับครับโอ้โห เล่นอย่างเหนื่อยอ่ะ ตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนอาวุธมาใหม่หมดเลยนะครับ ปาเลช่องหนึ่งมาโก้ช่องหนึ่งเดนโชกุน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น TRG นะครับเรียกได้ว่ากูจะเอามารีด damage แบบ สุดๆเลยครับ เอา damage หลักไปโยนให้ TRG เลยครับแล้วก็ใช้ missile ที่ว่า สแปมได้แล้วก็เน้นเข้าเป้านะครับก็คือปาเลกับมาโก้นั่นแหละฮอยังใช้เป็นลำเดิมนะครับ KA 29 Helix B เป็นฮอของเขาเลยนะของคีลอฟคลาสเลย ไม่น่าไปเบียว russia ล้วนเลยครับ ใส่ full set russia มาแล้วโอ้โหเล่นลำบากมาก ขนาดเปลี่ยนเซตมาแล้วก็ยังมีเกมที่เล่นลำบากอยู่หลายเกมครับ10 กว่าเกมคัดมาได้แค่นี้ครับ3เกมเชี่ย ไม่เอาแล้วนะรอบหน้าไม่ทำแล้วนะ nakhimov เนี่ย ไม่รู้ว่าผมไม่ถนัดหรือว่าผมไปเจอผู้เล่นตึงโอ้ยแตก คือน่าจะไปเจอผู้เล่นตึงๆด้วยแหละครับมันเลยเล่นไม่ออก ผมเองก็เวล50ไงกดทีนึงบางทีก็เจอเวล50กว่า50กว่าอย่างเงี้ย เจอฮีโร่บ้างเจอตำนานบ้างโอ้โหลำบาก ยากไร้ อะไรคือยากไรวะเหมือนเดิมผมไม่ไปไหนไกลผมอยู่ตรงนี้แหละเรือมันช้าครับทั้งช้าทั้งใหญ่ทั้งอืดทั้งเลี้ยวยาก อย่าไป movement เยอะครับ หาที่แคมป์หามุมเขาเล่นเลยอุ้ยมุซาชิ มุซาชิ มุซาชิ เอา TRG ไปไม่ทันหรอก flare หมดเลย โอ้ ฝั่งเราซุสแตกไปแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็ ACV ไปแล้วเหมือนกันครับ แล้วก็มีบางเกมผมโดน ACV เล่นงานครับ เขาเล็งผมทั้งเกมเลยอะผ่านไปครึ่งเกมผมก็ตาย เอาอะไรไปยื้อไหวอะเครื่องบินมันจ้องแต่ผมอะเห็นเป็น nakhimov ไง ขนาดใส่ HPLS 2 ระบบกับ Spider MR 4 ระบบแล้วนะ เอาไม่อยู่จริงๆครับ เจอ Strike Swift เงี้ยแบบ โอ้โห ตายตาย อุ๊ย ด้านซ้ายเห็นนะเมื่อกี้ อู้สองลำเลยเหรอ เขา flare อีกแล้วอะเอาซุมบอลก็ได้ มูซาชิหายไปไหนละ อุ้ยเขายิงข้ามเขามา เรืออะไรวะ น่าจะลาดตระเวน น่า จะคลาสเดียวกับเรานี่แหละครับ ดูทรงแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้เขามองไม่เห็นเราแล้วนะ พยายามรักษาวงตัวเองด้วยครับ อย่าไปยิงปืนเล่นเยอะนะคุณผู้ชม เพราะทุกการเคลื่อนไหวของคุณเนี่ย มันเพิ่มวงการถูกมองเห็นนะครับ เป็นไปได้ถ้ายังไม่ได้บวกก็พยายามอยู่นิ่งๆไว้ แค่ AA ทำงานนี่มันก็เพิ่มวงไปพอสมควรละ มากินลูกปืนพี่หน่อยไอ้หนู ซุมเวา ซุมเวา หืม ปล่อยมาผมก็ flare ดิ โอ้โห ติดเขา <coughs> ขออภัยครับ อ่ะ มาดิ มากินลูกปืน TRG พี่นี่นี่นี่ เป็นไง เป็นไง แรงปะล่ะ แตกเรียบร้อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า TRG 4นะไอ้หนู มีเดนโชกุนมาอีกหนึ่งอันด้วยนะ สู้ไม่ไหวหรอก มูซาชิคุง เอาไปกินซะ เขาเห็นเขายิงผมแล้ว อือหือ เย็ดเข้แรงชิบหาย เวลาเราเล่นมุซาชิยิงใส่คนอื่นเราก็จะแบบสะใจใช่ไหม แต่พอเรามาเป็นคนที่โดนมุซาชิยิงเองบ้างเนี่ย โอ้โห ขนลุกเหมือนกันครับแรงเกิน เพื่อนเราปิดคิวมาให้ ทีนี้ก็เหลือ2ลำครับ อยู่ไหนกันแล้วนั่นน่ะ น่าจะอยู่ไอ้หลังเขาตรงนู้นนะครับตรงนู้นน่ะที่เขายิงผมมาก่อนหน้านี้ ใช่ไหม ใช่เห็น1ลำ2ลำอยู่ตรงนู้นหมดเลยโอ้โหไกลว่ะ เดี๋ยวต้องขอตัดก่อนคุณผู้ชม มาตอนนี้เหลือปีเตอร์เวลิกี้นะครับ แล้วก็เหลือมิสซูรีนะ เราก็ทำการประกบเป็นแซนด์วิชนะครับ เพื่อเรา2ลำประกบด้านหน้า เราอ้อมไปประกบหลังครับ แซนด์วิชสอดไส้เหล็ก <laughs> จะเอ๋ตัวเองมิสซูรี่ ปีเตอร์ก็โคตรเจ็บแล้วน่ะ ไม่รอดแล้วน่ะ เรียบร้อยมามิสซูรี่พี่ก็ไม่รอดเหมือนกัน ลาก่อนนะครับแล้วเจอกัน เรียบร้อย ขอสรุปไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าเจ้า nakhimov เนี่ยตั้งแต่ที่ได้ buff missile มาอีกหนึ่งระบบอะ ผมก็ลองเอามาเล่นทำคลิปดูนะครับ สรุปแล้วก็คือผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไงนะแต่สำหรับผมคือผมเล่นลำนี้ไม่ออกจริงๆครับเล่นเป็น10 เกมอะคัดมาได้แค่นี้3เกมเกมอื่นนี่คือเรียกได้ว่าเละชิบหายนะไม่ใช่เละธรรมดาแต่เละชิบหายครับอาจจะเป็นที่ผมเล่นไม่เป็นด้วยมั้งหรืออาจจะไม่ถนัดอะไรเงี้ยแต่โดยรวมก็คือเป็นเรือที่อาจจะเฉพาะทางไปหน่อยหรือไม่ก็เป็นเรือที่ไม่สมควรหยิบมาเล่นเลยครับในแพทปัจจุบัน <laughs> นี่ขนาด buff missile มาแล้วนะ